เหรียญไหนน่าซื้อถือไว้บ้าง เหรียญแบบไหนไม่ควรถือ สาม เทคนิคคัดเหรียญพื้นฐานดี เหรียญแบบไหนควรสะสมในระยะยาวนะครับ สวัสดีครับก็อยู่กับผมนะครับคริปโตนัทเจ้าของเพจคริปโตนัทไลฟ์นะครับซึ่งเป็นเพจที่จะมาแบ่งปันความรู้นะครับเกี่ยวกับการลงทุนในโลกของคริปโตรวมถึงเทคโนโลยีอย่างบล็อกเชน วันนี้นะครับผมมาในประเด็นสำคัญนะครับ แล้วก็อยากจะนำข้อมูลตรงนี้เนี่ยมาแชร์บอกต่อนะครับให้กับทุกๆคนเนี่ยได้ศึกษาแล้วก็เรียนรู้กันนะครับ มันเป็นเรื่องของการคัดแยกเหรียญพื้นฐานดีกับเหรียญพื้นฐานไม่ดีนะครับ เหรียญเหล่านี้เนี่ยมันมีความจำเป็นกับเราอย่างไง เหรียญพื้นฐานดีมันมีคุณสมบัติในลักษณะไหน แล้วเหรียญที่พื้นฐานไม่ดีเนี่ยที่เราควรจะออกให้ห่างมันเนี่ยมันมีลักษณะใด เหรียญพื้นฐานดีคืออะไร คือเหรียญที่ทำกำไรให้คุณน่ะ วิธีนะครับที่ผมเนี่ยจะนำมาใช้นะครับในการคัดแยกเหรียญพื้นฐานดีเนี่ยมันมีสามเทคนิคง่ายๆ เทคนิคที่ผมเนี่ยใช้นะครับในการคัดแยกเหรียญ ผมจะคัดจากความชอบส่วนตัวก่อน มันมีเหตุผลว่าทำไมผมถึงใช้เทคนิคนี้ เหรียญในตลาดเนี่ยนะครับทุกคนรู้หรือไม่ว่าปัจจุบันนี้นะครับเหรียญในตลาดมันมีมากกว่า สองพันสามร้อย กว่าเหรียญเข้าไปแล้ว ในตลาดคริปโต แล้ววันนี้ นะครับ มันก็มีกลุ่มคนบางกลุ่มที่ตั้งตัวขึ้นมาเถียงว่าเหรียญนี้ดี เหรียญนี้ไม่ดี ไม่ดีในแง่ของนักพัฒนา ไม่ดีในแง่ของ decentralized ไม่ดีของอะไรอ่ะมีคนคุม ไม่ดีในแง่ของ ความปลอดภัยนะครับ คนก็จะเอาจุดอ่อนของเหรียญนั้นๆเนี่ยมาโจมตี เพื่อชูเหรียญที่ตัวเองเนี่ยศรัทธาหรือชอบ มันจึงเป็นเหตุผลว่าถ้าวันนี้เนี่ยคุณชอบเหรียญไหนนะครับ คุณไปศึกษาเหรียญนั้น ไปศึกษาเหรียญนั้นก่อน วันนี้เนี่ยอยากจะตามหาเหรียญพื้นฐานดีของตัวเองให้เจอ อยากจะถือเหรียญใดเหรียญหนึ่งในระยะยาวแบบถือแบบสองปีสามปีสี่ปีห้าปีเนี่ย แล้ววันนี้เนี่ยกำลังตามหาแต่ยังหาไม่เจอนะครับ เอาเทคนิคไปใช้ นั่นก็คือ เลือกจากความชอบส่วนตัวก่อน นะครับ ซึ่งเป็นเทคนิคที่ผมใช้ นะ ถ้าอยากจะเจอเหรียญพื้นฐานดี คุณต้องเลือกมันจากความชอบส่วนตัวก่อน นะครับ คนอื่นจะบอกว่าเฮ้ย Ripple ดี เอ็กซ์ อาร์ พี ดี Ethereum ดี ช่างเขา แต่ถ้าคุณไม่ชอบอ่ะ ตัวคุณไม่ชอบอ่ะ คุณไม่ได้รู้สึกปลื้ม ไม่รู้สึกศรัทธา ไม่รู้สึกอยากจะค้นหาข้อมูลมันอ่ะ นะครับ คุณก็ไม่ต้องไปศึกษามัน มันก็จะไม่ได้อยู่ใน list เหรียญพื้นฐานดีของคุณแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นถ้าอยากได้เหรียญพื้นฐานดี เทคนิคที่หนึ่ง จดเหรียญที่คุณชอบและ list มันออกมา อาจจะมี สี่สิบ ห้าสิบ เหรียญแล้วแต่คุณเลย นะครับ ชอบชื่อมันนะครับ ชอบโลโก้มัน ชอบราคาที่มันวิ่งขึ้นสูง แล้วแต่ว่าคุณชอบมันจากอะไร ขอแค่คัดแยกมันมาก่อน เลือกมันมา แล้วจดบันทึกมันลงไปว่าเหรียญเนี้ยฉันชอบ โอเคไหม นะครับนั่นคือเทคนิคนะครับแล้วก็วิธีในข้อที่หนึ่งนะครับที่จะทำให้เราเนี่ยเจอเหรียญพื้นฐานดีนะครับเจอเหรียญที่จะทำเงินหลักล้านให้เราเนี่ยภายในระยะเวลาไม่กี่ปีถ้าคุณเจอเนี่ยคุณถือมาแค่ปีเดียวอ่ะกำไร หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ น่ะ คุณคิดดูเนี่ยมันจะมหาศาลแค่ไหนอ่ะเพราะฉะนั้นนะครับข้อแรกนะครับคัดแยกมันนะครับจากความชอบส่วนตัวนะครับจดมันไว้นะโอเคนะครับในข้อที่สองนะครับเทคนิคในข้อนี้ก็คือดูนะครับหรือ ศึกษาข้อมูลในอดีตของมัน นะครับผมมีเว็บไซต์หนึ่งเว็บไซต์นั้นเนี่ยมันมีชื่อว่า CoinGecko หรือใครจะเรียกภาษาอังกฤษว่า CoinGecko หรือ Gecko ก็ได้นะครับมันจะมีคำว่า C O I N นะครับ G E C K O dot com นะครับพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นี้เข้าไป นะพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นี้เข้าไปถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเหรียญไหนมันเจ๋งมันดี มันมีตัวตนจริงไหมนะครับและมันเป็นพื้นฐานดีจริงๆหรือไม่คุณควรจะถือมัน ในระยะยาวหรือไม่แล้วหลังจากนั้นเมื่อคุณพิมพ์ชื่อเว็บไซต์นี้เข้าไปนะครับคุณไป search หาเหรียญที่คุณถือเหรียญที่คุณลงทุนเหรียญที่คุณถือโฮเหรียญที่มีหลายคนการันตีว่ามันคือเหรียญพื้นฐานดีไปเปิดเว็บไซต์นี้เว็บไซต์นี้จะเผย นะครับเผยมลทินเผยพฤติกรรมเผยความเน่าเฟะของเหรียญ นะครับที่คุณเนี่ยอาจไม่เคยรู้มาก่อน แล้วก็ไม่มีใครที่จะกล้าออกมาบอกคุณหรอกนะครับเพราะเขากลัวว่าเขาเนี่ยจะถูกแฟนพันธุ์แท้ของเหรียญนั้นๆเนี่ยด่า นะครับพิมพ์ชื่อเหรียญเข้าไปเลยมันเจ๋งมันดีมันมีตัวตนจริงไหม มันมี volume การเทรดเท่าไหร่นะครับเหรียญมันตายแล้วหรือยัง เหรียญมันสร้างมาเพื่ออะไร เหรียญมันเกิดมาเพื่อ เป้าหมายใดคุณไปเช็คในเว็บไซต์ CoinGecko ไปเดี๋ยวนี้เลย นี่แค่ข้อสองเท่านั้น นะครับผมใช้เทคนิคนี้มาตลอดนะครับเวลามีคนบอกเฮ้ยเหรียญนี้น่าลงทุนเหรียญนี้แม่งโคตรดีเหรียญนี้แม่งโคตรเจ๋ง ผมไปเลยครับเว็บไซต์นี้ CoinGecko นะครับพิมพ์ชื่อเหรียญเข้าไปเลย แล้ว search หาเหรียญนั้นบนเว็บไซต์นี้ถ้า search แล้วไม่มีแสดงว่าเหรียญนั้นเนี่ยเฮ้ยมันไม่เจ๋งว่ะถ้ามันเจ๋งจริงมันต้องติดอันดับในเว็บไซต์ CoinGecko นะแล้วถ้าเหรียญนั้นเนี่ยมันเป็นพื้นฐานดีมันจะต้องมีเทคนิคในข้อที่สามเข้ามา เทคนิคในข้อที่สามนะครับหลังจากที่เราได้พื้นที่ในการเช็คตรวจสอบแล้วนะครับเราคัดเหรียญที่เราชอบมาแล้วใช่ไหมวิธีที่หนึ่งวิธีที่สองเทคนิคที่สองคือเปิดเว็บไซต์ CoinGecko ขึ้นมาเอารายชื่อเหรียญที่เรา list และเราชอบเนี่ย ค้นหาเลยในเว็บไซต์ CoinGecko แล้ว ใช้เทคนิคที่สามต่อจากนี้ นะครับคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเหรียญเนี้ยมันดีไม่ดีนะครับพร้อมไหมอยากรู้ไหมนะครับอยากจะรู้ข้อสุดท้ายไหมนะครับว่าเฮ้ยพอเข้าเว็บแล้วมันทำยังไงเทคนิคที่สามก็คือ ผู้พัฒนา นะครับพิมพ์ชื่อเหรียญเข้าไปในเว็บไซต์ CoinGecko แล้ว search คำว่านะครับมันจะมีคำว่าหัวข้อนะเล็กๆคำว่าผู้พัฒนาในเว็บไซต์นั้น คลิกชื่อเหรียญนั้นเข้าไปแล้วคลิกที่คำว่าผู้พัฒนา นี่คือเทคนิคของผมเลยนะผมทำแค่สามขั้นตอนนี้แหละเวลาตรวจสอบเหรียญพื้นฐานดีเข้าไปเช็คแบบนี้เลย คุณพิมพ์ชื่อเหรียญนี้เข้าไปในเว็บไซต์ CoinGecko แล้วไปคลิกที่คำว่าผู้พัฒนาไปเช็คด้วยตัวเอง นะครับแล้วคุณจะรู้ได้ทันทีเลยว่าเฮ้ย ถ้าคุณเห็นแถบแบบนี้นะมีขีดเดียวนะแล้วว่างเลยนะ หลงเหลงหลงเหลงเลยนะไม่มีกราฟเลยนะ คุณคิดว่าเหรียญนี้ คุณคิดว่าเหรียญเหรียญที่มันมีแค่ขีดเดียวเนี่ยการพัฒนาหรือผู้พัฒนาเนี่ยมันมีการพัฒนาแค่ครั้งเดียวตั้งแต่เปิดเหรียญมาสองปีเนี่ย คุณคิดว่ามันเหรียญพื้นฐานดีไหมปีสองปีแม่งพัฒนาสามครั้งสี่ครั้งเนี่ย นะครับมันมีผู้เข้ามาพัฒนาแค่สามครั้งเนี่ย คุณคิดว่าเหรียญนั้นเนี่ยมันดีไหม พอเข้าไปเช็คเนี่ยในระดับของผู้พัฒนานะพิมพ์ชื่อเหรียญเข้าไป นะเหรียญที่คุณชอบเนี่ยคุณลงทุนอยู่เนี่ยอยากรู้ว่ามันดีไม่ดีแล้วจะตัดสินใจขายดีหรือจะถือดีพิมพ์ไปในเว็บไซต์ CoinGecko แล้วไปค้นหาตรงคำว่าผู้พัฒนา ไอ้ตรงเนี้ยมันจะชี้เป็นชี้ตายเลยว่าเหรียญคุณมันเจ๋งมันห่วยมันดีไม่ดีแล้วคุณถือแล้วคุณจะรวยหรือมีอนาคตไหมมันจะบอกจากผู้พัฒนานี่แหละ คุณคิดดูนะถ้าคุณถือเหรียญนั้นสองปีมันมีการพัฒนาแค่สองสามครั้งอ่ะสองปีพัฒนาสามครั้ง ปรับปรุงแก้ไขโค้ดสามครั้งซึ่งต่างจาก Bitcoin อ่ะแม่งมีการพัฒนาแบบเป็นร้อยๆอ่ะกราฟแบบนี้ตลอดอ่ะกราฟแบบโอ้โหติดต่อกันอ่ะ นะครับ มันต่างกันละฟ้ากับเหว นะเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือเทคนิคง่ายๆเอาสามเทคนิคในวันนี้ไปใช้หนึ่ง คัดแยกเหรียญที่คุณชอบก่อนเลย list มันออกมา หรือมีคนชวนคุณไปไปลงทุนในเหรียญนี้เนี่ย บอกว่าเหรียญนี้ดีพื้นฐานดีมากเลย นะครับจดมันไว้แล้วไปเปิดเว็บไซต์ CoinGecko พิมพ์ชื่อเหรียญเข้าไปไปคลิกที่คำผู้พัฒนา ถ้าเหรียญนั้นมันเจ๋งจริงมันดีจริงมันจะต้องมีการพัฒนา อย่างต่อเนื่อง นะครับและถ้ามันดีจริงมันจะต้องถูกนำไปใช้งาน ถูกนำไปใช้งานได้จริงนะครับไม่ใช่หลอกชาวบ้านชาวช่องฝันลมๆแล้งๆจะได้ขึ้น exchange จะได้เทรดนะไม่เอานะครับเหรียญแบบนั้นเนี่ยนะครับถ้าคุณรู้วิธีนี้คุณเช็คแบบนี้คุณผมเชื่อเลยคุณจะไม่ไปลงทุนในเหรียญที่มันไม่พัฒนา เพราะอะไรเพราะเหรียญที่มันดีมันจะต้องมีการพัฒนา คุณเคยเห็นบริษัทใดที่เปิดขึ้นมาแล้วไม่มีการพัฒนาไม่ปรับปรุง นะครับ อะไรเลยเนี่ย เมื่อสิบปีที่แล้วเป็นยังไงสิบปีนี้ก็ยังใช้ระบบเดิมแบบนั้นเนี่ยคุณคิดว่าโปรเจกต์บริษัทนี้จะเติบโตไหม เพราะฉะนั้นนะครับเหรียญใดก็ตามเนี่ยที่เปิดมาสองปีเนี่ยแล้วแม่งมีการพัฒนาแค่ สามครั้งสองครั้ง คุณคิดว่ามันจะเป็นมันจะเป็นเหรียญพื้นฐานดีของคุณไหมแล้วคุณถือมันเนี่ยคุณจะได้กำไรไหม ขนาดการพัฒนามันยังพัฒนาแค่สองสามครั้งอ่ะสองปีอ่ะ แล้วถ้าคุณอยากจะรู้ว่าเหรียญไหนมันดีพื้นฐานดีคุณไปดูกราฟ Bitcoin คุณพิมพ์คำว่า Bitcoin ไปในเว็บไซต์ CoinGecko แล้วไปคลิกที่คำว่าผู้พัฒนา กราฟจะแบบนี้เลยนะครับจะแบบหนาแน่นมากในการพัฒนาการแก้ไขโค้ด นี่เหรียญพื้นฐานดีมันเป็นแบบนี้ นะครับถ้าเราศึกษาเรื่องพวกนี้จนเข้าใจเนี่ย นะครับคุณจะรู้ได้เลยว่าเหรียญไหนดี ไม่ดี นะครับแล้วถ้าคุณเจอคนที่ชวนคุณไปลงทุนเอาสามเทคนิคนี้ไปใช้นะครับ มีคนบอกว่าเหรียญนี้ดี ปีหน้ามันจะต้องให้ผลกำไรตอบแทนแน่เลยนะครับร้อยเท่าพันเท่าคุณไม่ต้องเชื่อเขา คุณทำแค่สามขั้นตอนที่ผมบอกจดรายชื่อเหรียญนั้นมาไปเปิดเว็บไซต์ CoinGecko แล้วดูการพัฒนาของ ผู้พัฒนา นะครับ ดูข้อมูลจากอดีต ศึกษาข้อมูลจากอดีต ไปขุดมานะครับว่าเหรียญนี้มันมีการพัฒนาไหม ถ้ามันมีการพัฒนาเว็บไซต์ CoinGecko เนี่ยมันจะนำมาทำเป็นกราฟมันจะเป็นกราฟเลยในส่วนของผู้พัฒนาอย่างเช่นเหรียญ BitTorrent และเหรียญใดก็ตามที่มันมีการพัฒนาหลงเหลงอ่ะคุณจะไปคาดหวังว่าปีหน้า มันจะทำกำไรให้คุณเป็นล้านเป็นพันล้านได้ไหม คุณตอบตัวเองสิคุณตอบตัวเอง นะครับ ตอบตัวเองก่อนตื่นนะครับอย่าเชื่อในสิ่งที่คนอื่นพูด นะไปศึกษาเองก่อนนะครับเอาสามเทคนิคนี้ไปใช้ไม่ต้องเชื่อในสิ่งที่ผมพูด เพราะมันก็ตัวใครตัวมันเงินใครเงินมัน นะครับแต่ถ้าวันนี้ผมไม่พูดประเด็นนี้ ผมเชื่อว่าอาจจะมีอีกหลายคนอีกหลายล้านบาทนะครับ ถูกตลาดนี้กลืนไปโดยที่เราไม่มีข้อมูลเราไม่รู้ว่าเหรียญแบบไหนมันพื้นฐานดีไม่ดีจะเช็คแบบไหนจะลงทุนยังไงนะครับ จะใช้เทคนิคอะไร นะครับเอาสามเทคนิคในวันนี้ไปใช้นะครับนั่นก็คือหนึ่ง เช็คจากความชอบส่วนตัวนำรายชื่อเหรียญนั้นมานะครับจดไว้นะครับแล้วก็ list ไว้นะครับสองนะครับศึกษาข้อมูลในอดีตนะครับเปิดเว็บไซต์ CoinGecko ขึ้นมาเลยนะครับพิมพ์ชื่อเหรียญที่คุณเนี่ยสนใจหรือมีคนแนะนำให้คุณเข้าไปลงทุนแล้วสามไปคลิกที่คำว่าผู้พัฒนา ถ้ากราฟมันน้อยนะครับคุณเขี่ยมันลงขยะไปได้เลยในการพัฒนาเนี่ยเหรียญใดก็ตามที่มันไม่มีการพัฒนานะครับหนึ่งมันห่วยแตกสองมันสร้างขึ้นมาเพื่อหลอกลวงแหกตานะครับสามมันตั้งใจสร้างโปรเจกต์นี้ขึ้นมาเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัวเท่านั้น